สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่ 11 นะคะสำหรับตอนที่ 11 เราให้ชื่อตอนว่าปลายทางแห่งรักในนิยายเสียงเรื่องพรหมลิขิตรักผักบุ้งนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ วันนี้ก็เป็นเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา ผักบุ้งตื่นแต่เช้า เธอหยิบโทรศัพท์ที่รามซื้อให้เธอออกจากลิ้นชัก นับจากวันที่รามเดินออกจากคฤหาสน์เพิ่มพูนลาภไป ผักบุ้งได้แต่ส่งข้อความหาเขาทุกวัน แต่เขาก็ไม่เคยเปิดอ่านเลย เฉกเช่นวันนี้ เขาก็ยังไม่เปิดข้อความอ่านเลย เวลาฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ฉันเห็นแต่ใบหน้าของเธอ เราอยู่ห่างไกลกันสุดสายตา เธอคงไม่รู้สินะว่ามีฉันที่คอยห่วงใย ไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ฉันสัญญาว่า ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ ฉันคิดถึงเธอ เพราะเธอคือที่พักพิง เธอเป็นทุกสิ่งที่มีความหมาย หากสิ่งที่ฉันทำให้เธอทุกนาทีไม่มีความหมาย อย่าคิดมากไปเลย แต่อยากให้เธอรู้ไว้ว่า สิ่งที่ฉันทำให้เธอทั้งหมด ฉันทำจากหัวใจ แค่เพียงอยากบอกว่า รัก รักจริงๆ รักจากหัวใจ ไม่หวังอะไรตอบมา มองเพียงว่า รักจริงๆ ให้ด้วยหัวใจ ไม่หวังอะไรตอบแทน ก็เพราะเธอคือลมหายใจ จะให้ฉันทิ้งอะไร ฉันก็ยอมทุกอย่าง เพราะใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว พี่รามคะ พี่รามรู้ไหมว่า บนโลกใบนี้ มีคนตั้งเป็นร้อยเป็นพัน แล้วทำไมเราสองคนต้องมาพบเจอกัน เพราะพรหมลิขิต พรหมลิขิตแห่งรัก ผักบุ้งขีดเส้นพรหมลิขิตขึ้นมาแล้ว รอวันที่พี่กลับมา รักพี่ราม รักพี่ราม รักสุดหัวใจ เมื่อเธอส่งข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็จัดการธุระส่วนตัว แล้วลงมาด้านล่าง ซึ่งมีพ่อและแม่ของราม รอทานอาหารเช้าอยู่ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ เธอพูดไม่เต็มปากนัก คุณนายจิตดี ลุกลี้ลุกลนเข้ามาประคองตัวผักบุ้ง มานั่งนี่ เป็นไงบ้างลูก สบายดีไหม สบายดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเนี่ย เตรียมพร้อมหรือยังที่จะคลอด ค่ะ หนูรู้สึกกลัวค่ะ หนูกลัวนิดหน่อย ไม่ต้องกลัวนะ มีแม่อยู่ แถมมีพ่อด้วย ใช่ไหมคุณ ครับ โจเซฟ พ่อของรามตอบรับ แล้วตั้งชื่อลูกหรือยังล่ะ มีแล้วค่ะ คุณรามเตรียมชื่อลูกไว้แล้วค่ะ อ้าว ดีดีดีจังเลย เดี๋ยวหลานย่าจะหิว ทานเถอะ ผักบุ้งรับคำแล้วเริ่มลงมือทานอาหารเช้า เมื่อเธอทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ขอตัวขึ้นด้านบน ป้าแก้ว ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะเวลาเห็นหน้าผักบุ้ง สงสาร สงสารหล่อนจับใจ ตารามนะตาราม มัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่กลับบ้านเสียที อีฉันก็เหมือนกันค่ะ สงสาร สงสารคุณผักบุ้ง นี่ก็เหลืออีก3 วันแล้วนะคะ จะถึงกำหนดคลอด ไม่รู้ว่าคุณหนูจะจำได้หรือเปล่านะ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่ พี่ราม พี่รามค่ะ คุณนายจิตดีและป้าแก้วต้องจบการสนทนาลง เพราะได้ยินเสียงเรียกจากผักบุ้งมาจากชั้นบนของคฤหาสน์ ทั้งสองรีบขึ้นไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน ผักบุ้งดูท่าทางดีใจมาก ในมือของเธอถือโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง พร้อมทั้งยื่นโทรศัพท์ให้กับคุณนายจิตดี คุณแม่คะ พี่รามค่ะ พี่รามอ่านข้อความของหนูแล้วค่ะ นี่ไงคะดูสิ คุณนายจิตดีรับโทรศัพท์ขึ้นมาดู พร้อมส่งต่อให้กับป้าแก้ว ด้วยว่าเธอดีใจเหลือเกิน แน่นอนว่ารามกำลังจะกลับมา จู่ๆดาวก็กรีดร้องเสียงดังลั่นบ้าน คุณผักบุ้ง คุณผักบุ้ง เมื่อทั้งสามหันไปมองดาวที่ตอนนี้กำลังเดินมาหาพวกเขา ป้าแก้วรีบดุดาวทันที ดาวเป็นอะไรเนี่ย ร้องเอะอะโวยวายทำข้าตกใจหมด คุณผักบุ้งค่ะแม่ คุณผักบุ้ง ก็เธอยืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นหรือไง เห็นจ้ะแม่เห็น แต่แม่ดู แม่ดูขาของเธอ สิ้นเสียงของดาว ทั้งสามมองมายังผักบุ้ง ซึ่งณตอนนี้ผักบุ้งถุงน้ำคร่ำแตกแล้ว นั่นหมายความว่าเธอกำลังจะคลอดลูกแฝด ทั้งสามรีบเข้าประคองผักบุ้ง คุณผักบุ้ง คุณผักบุ้งใจเย็นๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ ป้าแก้วบอก ดาว ไปบอกพ่อออกรถพาคุณผักบุ้งไปโรงพยาบาล ในขณะที่ทุกคนกำลังสารวนอลหม่านเพื่อช่วยเหลือผักบุ้ง โจเซฟ พ่อของรามก็เดินมาสมทบทันที คุณคะ โทรตามตาราม โทรตามตารามหน่อยค่ะ ว่าเมียของเขากำลังจะคลอดแล้ว ให้ไปเจอกันที่โรงพยาบาล โจเซฟได้รับคำสั่ง เขาก็โทรแจ้งลูกชายทันที ครับ ครับพ่อ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้ คนปลายสายรับสายตอบรับด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน เมื่อมาถึงโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลได้จัดเตรียมการทุกอย่างรอผักบุ้งไว้อย่างดีแล้ว ตลอดเส้นทางจากบ้านมาถึงโรงพยาบาล คุณนายจิตดีนั่งจับมือและประคองผักบุ้งไม่ยอมห่าง เพราะว่าผักบุ้งกลัวมาก บวกกับความเจ็บที่เธอมี หมอเข้ามาตรวจและแจ้งว่าปากมดลูกของผักบุ้งเปิดแล้ว7 เซนติเมตรสามารถคลอดธรรมชาติได้เลยไม่มีปัญหาอะไร และคุณหมอขอพาตัวผักบุ้งเข้าห้องคลอด คุณแม่คะ ผักบุ้งเรียกคุณนายจิตดีอย่างแผ่วเบาพี่รามพี่รามจะมาไหมคะ พูดจบน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา พลอยทำให้ป้าแก้วและดาวที่ยืนอยู่ตรงนั้นร้องไห้ตามพี่เขาต้องมาลูกคุณพ่อโทรบอกแล้ว ค่ะ ผักบุ้งตอบรับพร้อมยิ้มมุมปากเล็กน้อยยังมีความหวัง คุณหมออนุญาตให้คุณพ่อเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ได้นะครับเพราะตอนนี้รามยังมาไม่ถึงแต่ผักบุ้งต้องเข้าห้องคลอดแล้วคุณนายจิตดีก็เลยตัดสินใจเอ่ยขึ้นว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะเข้าไปกับผักบุ้งนะลูก แววตาที่สดใสของผักบุ้งสลุดลงเล็กน้อยคุณจะเข้าไปได้อย่างไรในเมื่อคุณกลัวเลือดสามีของคุณนายจิตดีเอ่ยขึ้น ดิฉันไม่กลัวแล้วล่ะค่ะดิฉันอยากเห็นหน้าหลานอยากเห็นหลานย่ามากกว่า ระหว่างที่สนทนากันอยู่นั้นพยาบาลก็เข้ามาเข็นตัวผักบุ้งออกไป ญาติเข้าห้องคลอดได้หนึ่งคนนะคะไม่ทราบว่าจะเป็นใครคะ ทุกคนภายในห้องต่างมองหน้ากันเลิกลักผมครับผมเป็นพ่อ รามเดินเข้ามาอย่างร้อนรนนี่ค่ะชุดเปลี่ยนแล้วไปด้วยกันเลยค่ะรามตรงดิ่งเข้าไปกอดและหอมหน้าผากของผักบุ้งอย่างรวดเร็วก่อนที่พยาบาลจะเข็นเธอออกไปยังห้องคลอด อ้อมกอดที่แสนอบอุ่นรอยจูบที่โหยหากับสัมผัสแรกที่ได้รับทำให้ผักบุ้งรู้สึกผ่อนคลายคลายความกังวลลงความเจ็บปวดที่มีก็รู้สึกเบาบางลงในทันทีเมื่อรามเข้ามาในห้องคลอดที่ตอนนี้ทุกคนพร้อมรออยู่แล้วผักบุ้งเลือกวิธีคลอดธรรมชาติเพราะเป็นความตั้งใจของเธอตั้งแต่แรกเพื่อที่จะเก็บความทรงจำดีๆวินาทีแรกของลูกและเธอ รามเดินเข้ามาจับมือและส่งสายตาหวานซึ้งให้กับเธอ พี่อยู่นี่แล้วพี่สัญญาว่าจากนี้ไปพี่จะไม่ทิ้งผักบุ้งและลูกไปไหนอีกเลย พร้อมนะครับคุณผักบุ้ง เสียงคุณหมอดังขึ้นในตอนนี้ปากมดลูกของผักบุ้งเปิดแล้ว10 เซนติเมตร 1 2 3 เบ่งนะครับ ผักบุ้งจับมือรามไว้แน่นสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดแล้วค่อยๆเบ่งตามที่คุณหมอสั่งเธอเบ่งอยู่ 2-3 ครั้ง ออกมาแล้วครับเจ้าหญิงน้อยของเรา อุอา อา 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 ผักบุ้งได้ยินเสียงร้องเสียงแรกของลูก เธอดีใจจนน้ำตาไหล ไม่ต่างอะไรจากราม น้ำตาแห่งความสุขก็พลั่งพลูไหลออกมาจากคนทั้งสอง คุณหมอส่งทารกน้อยให้กับพยาบาล ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และทำความสะอาด ใน2 นาทีต่อมา ผักบุ้งก็ให้กำเนิดทารกคนที่สอง เจ้าหญิงองค์น้อยองค์ที่สองออกมาแล้วครับ สิ้นเสียงคุณหมอ ทารกน้อยก็เปล่งเสียงตอบรับทันที โอ้อา อา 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 เมื่อพยาบาลทำความสะอาดทารกน้อยทั้งสองเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำทารกทั้งสองมาวางแทบอกของผักบุ้ง โดยมีรามที่ยืนจับมือเธออยู่เคียงข้าง ทารกน้อยค่อยๆไปเยอปาก ขยับไปมา เป็นสัญญาณว่าหิว พี่รามคะ ดูลูกของเราสิคะ รามก้มลงมองดูพวกเขาทั้งสาม เจ้าหญิงน้อยของพี่ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะคะ แล้วเขาก็ให้รางวัลผักบุ้งด้วยการหอมแก้มอย่างอ่อนโยน พี่ขอบคุณ ขอบคุณมากนะผักบุ้ง ที่มอบของขวัญอันสุดวิเศษที่สุดและล้ำค่าที่สุดแก่พี่ในวันนี้ เมื่อเห็นเป็นเวลาอันสมควรแล้ว พยาบาลก็นำทารกน้อยออกไป เพื่อไปยังห้องเด็กอ่อน ส่วนผักบุ้งก็ถูกเข็นไปยังห้องพักฟื้นของผู้ป่วย โดยมีรามคอยเคียงข้างตลอดเวลา และเมื่อมาถึงห้องพัก พี่รามคะ อย่าไปไหนอีกเลยนะคะ รามจับมือเธอไว้แน่น แล้วผักบุ้งก็ค่อยๆปิดตาลง หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เพราะเธอเสียเลือดมาก ณ ห้องเด็กอ่อน คุณแม่ครับ แม่เห็นลูกผมไหม นั่นไง เด็กอะไร น่าเกลียดน่าชังนักเชียว เหมือนกันยังกะแกะ สวยได้แม่จริงๆ พ่อหล่อด้วยครับ คุณแม่ จ้า คุณนายจิตดี ส่งค้อนให้ลูกชาย แล้วเนี่ย จะรู้ไหมเนี่ยว่าใครเป็นใคร คงจะเรียกผิดเรียกถูกกันน่าดูนะคุณ คุณนายจิตดี หันไปเอ่ยกับสามี เดี๋ยวโตขึ้นอีกนิด ก็รู้ค่ะว่าใครเป็นใคร ป้าแก้วกล่าวสมทบ ทุกคนต่างยืนชื่นชมแฝดน้อยอย่างมีความสุข โดยเฉพาะคุณพ่อมือใหม่อย่างรามพิธา ในวันนี้เป็นวันที่3ที่ผักบุ้งคลอดลูกแฝดออกมา ขณะที่เธออยู่คนเดียว ทนายของเพิ่มพูนลาภได้เข้ามาพบเธอที่โรงพยาบาล สวัสดีครับ คุณทอรุ้งนาคง ผมคิดว่าคุณคงจะจำผมได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งคุณว่าอีก4 วัน สัญญาระหว่างคุณและคุณรามพิธาจะสิ้นสุดลง ถึงตอนนี้คุณได้ให้กำเนิดบุตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเราจะโอนเงินก้อนสุดท้ายให้กับคุณในวันที่สิ้นสุดสัญญา ทนายแจกแจงรายละเอียดเสร็จก็จากไป ทิ้งไว้แต่ความรู้สึก อ้างว้าง เดียวดาย สับสน ผักบุ้งร้องไห้ปิมจะขาดใจตาย แล้วฉันจะจากลูก ลูกของฉันไปได้อย่างไร ลูก ลูก ลูกของฉัน จบตอนที่ 11 ค่ะสำหรับปลายทางแห่งรักนะคะ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ